กินทุเรียนเหรอ
สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ที่สนใจในการเลี้ยงด้วงสาคู
อะไร
วันนี้
กับอันเนี้ย
อิทธิพัทธ์ฟาร์มนะครับ จะมา ทำกำมังฟักด้วยมันสดให้ดูกันนะครับ
น่ะ เอามีดมากำลังให้
หลังจากที่เราทำ คลิปฟักด้วยสาคูกันมาแล้ว
นะ
ฟักยังไงให้ดกนะครับ ฟักยังไงให้อาหารไม่เสีย ตอนนี้เรา
มีดมีดนั่นน่ะมีด
เรามาดูกันตั้งแต่เฉาะมันกันสดๆเลยนะครับ
โอ้โหแข็งมากเลย
แต่วันนี้เรา ใช้เป็นมันห้านาทีนะครับ ก็สับให้เป็นชิ้น ประมาณนี้ยิ่งเล็กยิ่งดีนะครับ สับให้ชิ้นละเอียดยิ่งเล็กยิ่งดี เดี๋ยวได้แล้ว มันที่เราใช้วันนี้เป็นมันทำขนมนะครับ มันห้านาที ถ้าเป็นมัน สำปะหลังเนี่ยเราสับอย่างนี้ แล้วเราต้องแช่น้ำก่อนสองคืนนะครับ สับอย่างนี้นะครับ แล้วเราแช่น้ำก่อนสองคืน ถ้าเป็นมันสำปะหลัง เพราะว่าในมันสำปะหลังเนี่ยจะมี ไซยาไนด์นะครับ ทำให้ด้วงตายได้ถ้าเราใช้สดๆ แต่ว่าวันนี้เราใช้เป็นมันห้านาทีนะครับ ซึ่งเป็นมันทำขนมแล้วก็ไม่ต้องแช่นะครับ ใช้สดๆอย่างนี้ได้เลย เมื่อเรา มีมันพร้อมแล้วนะครับ ทีนี้เรามา ทำอาหารกัน อาหารเราใช้ ง่ายๆนะครับ ส่วนผสมแค่สามอย่าง เริ่มจากเราจะ แช่อาหารหมูก่อนนะครับ แช่อาหารหมู เราจะใช้อาหารหมู
ไปเอาไอ้นั่นให้ เร็วเร็วถ่ายวิดีโอส่งในกลุ่มเร็วๆโทรศัพท์มาม่าเร็ว
ครึ่งโลนะครับ ใช้อาหารหมูครึ่งโล อาหารหมูเป็นเบอร์ เบอร์แม่หมูนะครับ เป็นอาหาร ที่เบอร์ที่ถูกที่สุดนะครับ กระสอบหนึ่งประมาณสามร้อยหน่อยๆ ใส่ไปครึ่งโล ใส่น้ำประมาณสองลิตร
โอ้แล้วจะเอากลับไป
สองลิตรครึ่งนะครับ ก็คือสองขัน สองขันเบอร์สิบ แปดนะครับ ขันเบอร์สิบแปด ก็คือขันสิบแปดเซนนะครับ เราเรียกขันเบอร์สิบแปด ใส่ไปสองขันก็จะประมาณสองลิตรครึ่ง ถ้าอาหารหมู ที่ละลายไวๆนะครับ พอเราใส่น้ำปุ๊บมันก็จะละลายเลย เมื่ออาหารหมูละลายแล้ว เราก็จะใส่ส่วนผสม สองอย่างลงไปนะครับ ก็คือเปลือกมะพร้าวสับ เปลือกมะพร้าวสับเนี่ยเราจะเป็นเปลือกมะพร้าวสดก็ได้นะครับ เปลือกมะพร้าวน้ำหอมก็ได้ หรือจะเป็นเปลือกมะพร้าวแห้งก็ได้ ถ้าเป็นเปลือกมะพร้าวแห้งเนี่ยเราก็ควรจะ แช่น้ำให้มันชื้นๆก่อนนะครับ ใส่เปลือกมะพร้าวสับลงไปหนึ่งขัน แล้วก็ใส่มันนะครับ มันที่เราสับไปเนี่ย หนึ่งขันครึ่ง ก็ประมาณโลครึ่งนะครับ ใส่มันลงไปนะประมาณโลครึ่ง ใส่ลงไปเลย แล้วก็สับไว้ประมาณหนึ่งกะละมังพอดีนะครับ ประมาณขันครึ่งพอดี นี่เราทำให้ดูสดๆเลยนะครับ ไม่มีการเตรียมกันมาก่อน ทำให้ดูให้เห็นกันสดๆเลย เราได้ส่วนผสมหลักสามอย่างไม่ต้องใช้อย่างอื่นแล้วนะครับ ไม่ต้องใส่ อี เอ็ม ก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่กากน้ำตาลก็ได้ ไม่ต้องใส่ลำก็ได้นะครับ แค่นี้พอแล้ว ที่เหลือเราก็แค่คลุกให้มันเข้ากันนะครับมันจะเป็นน้ำๆหน่อยนะครับ นี่จะเป็นน้ำๆอย่างนี้นะ เราไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะแฉะเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเปลือกมะพร้าวเนี่ยจะดูดน้ำ ดูดน้ำจนมัน คือพออาหารมันเซ็ตตัวนะครับ มันก็จะออกมาดีกว่านี้ ตอนนี้อาหารยังไม่เซ็ตตัว เพราะว่าเปลือกมะพร้าวยังไม่ได้ดูดน้ำนะครับ นี่ลักษณะอาหารหลังจากผสมเสร็จแล้วก็จะอยู่แบบนี้ จะมีนะครับ จะมีความแฉะนะครับ จะมีความแฉะประมาณนี้ เอามือตบนะครับ เหมือนกับทำด้วยสาคูเลย ถ้าเอามือตบมันก็จะประมาณนี้นะครับ แปะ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 ประมาณนี้ อ่า อันนี้คือเสร็จนะครับ ในส่วนของการผสมอาหาร ทีนี้เรามาทำหน้าอาหาร หน้าอาหารนะครับ ถ้าเป็นไปได้ เราก็ใช้ชิ้นเล็กนี่แหละครับ ถ้าเรามี